ค่ะ ก็กลับมาชม หลังจากที่แนะนำวิธีการปลูกหญ้าแฝกแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็มาดูวิธีการแยกหญ้าแฝก ขุดหญ้าแฝกขึ้นมาทำการแยกหน่อนะคะ อันนี้ อันนี้หนึ่งกอ หนึ่งกอ แฝกอายุหนึ่งปีค่ะ ภายในหอดปีซ้ำเนาะ หอดปีนี่ก็จะเป็นพุ่นละค่ะ ประมาณวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มิถุนายนนู่นนะคะ ก็จำได้ค่ะ ตอนปลูกครั้งแรกก็ปลูกน้ำกันพร้อมกันกับพี่สาวค่ะเจ๊ใหญ่นี่แหละ พอแต่หอดมือแยกลูกค้าสร้างก็ได้มาเฮ็ดน้ำกันอีกค่ะ แต่ว่าเงินนี่จะไปทางใด เฮ็ดจนว่าตั้งแต่อีหยังก่อ ตั้งแต่มีแขวแต่ จนตอนนี้แขวหายหมดแล้ว เอาลองยิ้มเบิ่ง ยิ้มเบิ่ง
ก็บ่ได้ฟัน
เพิ่นบ่กล้ายิ้มค่ะ เจ๊ใหญ่ค่ะ แล้วบ่กล้ายิ้ม เพิ่นก็สิอยู่กับแต่ป้าแฝกนี่ล่ะค่ะ ผู้อื่นเขาพากันเฮ็ดข้าวเจ้าของก็เอาเวลา จากที่บ่ทันได้เฮ็ดข้าวมาเฮ็ดหญ้าแฝก เป็นอาชีพเสริม รายได้เสริมของครอบครัวค่ะ อันนี้ก็เป็นหญ้าแฝกที่อยู่รอบตามขอบสระที่เห็นเลยค่ะ ที่ที่แนะนำไปสำหรับ อี พี ที่ผ่านมานี้ กอหญ้าแฝกก็จะอยู่ตามขอบสระเลย อันนี้ฟ้าฝนกำลังเป็นใจค่ะ มืดมาแล้ว ก็พร้อมที่จะปลูกหญ้าแฝกได้เลยพอดี เนี่ยค่ะ เป็นหญ้าแฝกที่ที่ทำการปลูกไว้ หนึ่งปีค่ะ ก็สามารถขุดออก เอาไปปลูกได้ สวยงามมากเลยค่ะ ตัดใบเรื่อยๆนะคะ ตัดใบเรื่อยๆ ไม่ให้เขาออกดอก แล้วเขาก็จะแตกหน่อดี อันนี้ก็ทำเล่นๆค่ะ อารมณ์ดี ทำไปเรื่อยๆ ทำเสร็จแล้วก็เอาใส่ไว้ในน้ำหมักชีวภาพที่มีการหมักไว้แล้ว เพื่อเร่งราก เร่งการโต ทำง่ายๆค่ะ สับปลาย สับราก สับรากที่แกะออกให้หมดเลย อืมค่ะ นะ พี่สาวเพิ่นสับออกให้หมด แล้วก็แกะอัน แกะอันแกะๆออกค่ะ แกะกาบแกะออก นี่เขาก็สิโป่ง เขาสิโป่งน้ำตามนี่ค่ะ เขาจะโป่งขึ้นตามนี้เลย โอ้เห็ดง่ายค่ะ เห็นว่า รอบนี้แหละเนาะสิได้เอาไปทำฟันเนาะ <laughs> เจ๊ใหญ่อารมณ์ดีค่ะว่าจังไดเราก็บ่เครียดดอกเรายิ้มอย่างเดียว โคกหนองนาของเรามีหญ้าแฝกไว้ เพื่อ ประโยชน์หลายทางเลยป้องกันดินพังเป็นรายได้ในครอบครัวด้วยนะคะ จ้าสำหรับวันนี้ก็ รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขออนุญาตขุดหญ้าแฝกแล้วก็ แกะหญ้าแฝกอีกนะคะ สวัสดีค่ะ